I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม หลังจากที่หายไปหนึ่งวันนะทุกคนไปพักเสียงมานะครับ ไม่สบายเฉยเลย <laughs> พอดีหลานมาหาที่บ้านครับ ไปเล่นกับหลานมาพักใหญ่ เราก็ว่าอยู่ว่าเออทำไมหลานตัวอุ่นๆนะ สรุปแม่หลานบอกมาว่าหลานไม่สบายติดไปเลย <laughs> อ่ะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนิดนึงแล้วนะครับ แต่ว่าตัวยังอุ่นๆอยู่ พอทำคลิปได้อยู่ก็เลยอ่ะไหนๆแล้ว เมื่อวานนี้เราไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมครับ วันนี้ก็จัดหนักจัดยาวไปเลยแล้วกันนะ แต่แตะครึ่งชั่วโมงไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ quest สาม quest นะ ที่ในโซนหิมะกันนะครับ ไม่รู้ว่ามี quest อะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจกัน แต่ว่าตอนนี้ขอจัดการครับของเพิ่มเติมนิดนึงนะ ถิ่นฐานก็สำคัญนะทุกคน <laughs> เออ ตอนนี้รู้สึกว่าสเปะสปะมาก ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีนะครับ มันต้องทำทุกอย่างอะ แต่ปัญหาคือไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ด้วยความที่เรามีระยะเวลาในการเล่นค่อนข้างจำกัดนะครับ เราก็คงทำได้ในแบบฉบับที่เราสามารถทำได้แล้วกันนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เกมนี้มันก็คงจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานนะ แต่หลายๆอย่างเขาเริ่มปรับให้มันสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นการขุดแร่บ็อกไซต์ที่ได้ง่ายขึ้น การขุดแร่เหล็ก เอ่อ และทองแดงนะ แต่ถึงจะขุดง่ายก็จริงแต่ว่าเผานานมาก <laughs> นานมากๆเลยทุกคนนะ แล้วก็ยังการตัดไม้โอ๊กนะครับ ที่ฟันสี่ทีก็ได้แล้ว เมื่อก่อนฟันแปดหรือสิบทีนี่แหละถ้าจำไม่ผิด ผมเคยนับอยู่นะ อ่า นับในคลิป short นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป short เลยทุกคน เพราะว่าโมแต่ไปทำเขาเรียกว่าอะไรอาชีพเสริมมานะ นี่แหละครับ เวลาพักผ่อนไม่ค่อยมี จนโดนคนที่บ้านดุแล้วว่าไปนอน <laughs> เลยไม่สบายง่ายนะครับ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะไปทำอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะพักผ่อนแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเรื่องงานค่อยว่ากันใหม่นะ อ่า ด้วยความที่เราจะไปกันที่ในโซนหิมะนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นที่ อ่า ขุดแร่เทอร์ไมต์ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาคราฟเป็นดาบเพลิงอันนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขารีแต้มฤดูกาลเรียบร้อยนะ อืม ก็น่าจะมีของที่ให้ทุกคนได้แบบเปิดกล่องสุ่มฟรีนะ เมื่อเราทำแต้มฤดูกาลได้ในระดับหนึ่งนะครับ คลิปก่อนหน้ามีคนถามผมว่า กระสุนสกาเพลิงเนี่ยมาในอีเวนต์อะไรนะครับ ก็คือมาในอีเวนต์ Hisdelit นะ หมู่บ้าน Hisdelit ครับ เขาจะมาประมาณว่าแบบให้เรา ถ้าจะไม่ผิดคือจะมีบ้านประมาณ ห้าถึงหก หลังนะครับ ทำ quest ของแต่ละบ้านนะ แล้วก็เดิน เขาเรียกว่าอะไร เดิน เตาที่ต้องใช้ท่อในการวางนะครับ เพื่อที่จะอะไรนะ สร้างความอบอุ่นให้กับบ้าน นะ แต่ละหลัง เขาก็จะมอบของมา ระหว่างนั้นเราก็สามารถไป craft กระสุนปืนสกาได้นะ ซึ่งเขาก็จะมี map โซนหิมะมาเหมือนกันนะครับ ผมว่าอีเวนต์รอบนี้น่าจะง่ายกว่าปีที่แล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราสามารถ craft อาวุธไฟได้เยอะขึ้นจากแต่ก่อนนะ คือ ปีที่แล้วเรา craft ปืนพลุไม่ได้ เรา craft ดาบไฟเองไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้กระสุนไฟนะจาก การ craft ในหมู่บ้านนั่นแหละ มา มาใช้ในการจัดการ map หิมะ ที่มันกำลังจะมาถึง ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีหรือเปล่า เออ ถ้ามีก็ดีนะครับ แล้วก็เมื่อวานผมก็สังเกตดูว่า ไอ้ map เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาจีโนมไปแลกของอะ ตู้ใส่ปลาน่ะ เขาเคย เขาเรียกว่าอะไร ทำ teaser trailer มาลงในช่องแล้วนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ การตกปลานะ แล้วก็ได้กล่องไตปลาด้วย ผมรอกระเป๋าปลากระโห้เลยตอนนี้ ออกล่าฤดูหนาวฆ่าหมาป่าไดวูฟนะครับ ได้จีโนม โอเค ผมเข้าใจแล้ว ก็คือ ทำหนึ่ง quest จะได้จีโนมสิบ หลอดนะครับ อ่า แล้วก็ฆ่าบอสจะได้สาม สามร้อยหลอด ใช่ไหม ซึ่งถ้าเรา เราต้องทำ quest สิบห้า quest ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลอด บวกกับ ฆ่าบอสหนึ่งครั้งจะได้สามร้อยหลอด ก็รวมเป็นสี่ร้อยห้าสิบหลอด ในการฆ่าบอสครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อ ก็จะ สะสมกี่รอบเนี่ยถึงจะได้โต๊ะซ่อม แสดงว่าช่วงนี้โอกาสที่จะได้ซ่อม ครับโต๊ะซ่อมนี่คือแบบ ริบหรี่มาก น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมค่อนข้างที่จะประมาณ สองถึงสาม เดือน เผลอๆสี่เดือนด้วยนะ ถ้าใครแบบอยากคราฟโต๊ะ ซ่อมอาวุธให้ได้ไวนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่า ผมจะยังไม่ซื้อ จะยังไม่สะสมจีโนมเพื่อไปเอาโต๊ะคราฟ ซ่อมแซมอาวุธ เพราะว่าตอนนี้เรายังสามารถหาอาวุธได้เองอยู่นะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปเอากระเป๋าน้องหมาก่อนนะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จีโนมบ้าง ไอตัวเลขย่อยนี่ผมไม่แน่ใจนะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนี่แหละนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยมารีวิวด้วยนะว่าแบบ กระเป๋าน้องหมาใส่ได้ทุกสายพันธุ์นะพี่ โอเคนะครับ ก็ เนี่ยผมชอบแบบนี้มากเลย community ที่แบบสนับสนุนกันช่วยเหลือกันแบบนี้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุก ข้อความทุก คำแนะนำที่ให้กันมานะ ไปเดี๋ยวเราทำเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่านะครับ quest นี้ให้ผมจัดการหมาป่าไดฟูฟนะครับ ซึ่งถ้าเราจัดการหมาป่าไดฟูฟได้เนี่ย เราก็จะได้หนัง ของเจ้าสุนัขด้วยนะ เราก็จะได้เอาไปฟอกนะครับ เพราะว่าการทำชุดกันหนาวนะ ใช้ทั้งเศษผ้านะครับ แล้วก็ใช้ทั้ง ขนสัตว์น้องหมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดกันหนาวธรรมดาหรือชุดกันหนาวแบบแจ็คเก็ตขัดเกลาอะไรสักอย่างนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าเราก็คงต้อง มาฟาร์มชุดนะมาฟาร์มเศษผ้ากันอีกเยอะมากๆเลยถ้าเราจะมาที่นี่นะ นี่อ๋อฤดูกาลที่หกสิบหกแล้วนะครับ ไอชุดเนี่ยทุกคนชุดเขาเรียก มอเตอร์คอร์สใช่ไหมชุดขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย พออัพ patch นี้มา เกจเลือดอะครับเกจชุดมันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะ งงเหมือนกันว่าทำไมมันเหลือครึ่งเดียว จริงๆอัพ patch มามันไม่ควรจะแบบ ตัดกำลังกันแบบนี้ ที่ผมทราบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ไอ้ตุ๊กตาโชว์หุ่นของผมอะ ผมใส่ชุดไอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไงแล้วเราไปกดเช็คดูอ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่แฟร์ ยังไม่เคยเอามาใส่โชว์เลย <laughs> คือจริงๆมันมีชุดที่แบบ ไม่ใช่เป็นชุด สำเร็จรูปที่แบบเราได้ skin มาแล้วใช้ได้เลยนะครับ อันนี้มันเป็นชุดที่แบบแจกแจกตามอีเวนต์แจกตามฤดูกาล เออว่าแต่ผมได้มาตอนไหนวะ ได้มาตอนอีเวนต์อะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าถามก็คือผมลืมเลยนะทุกคนเนี่ยลืมจริงลืมจังมากด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดอะไรอีกนะชุด มู่หลาน กิจกรรมมู่หลานตอนเดือนตุเอ่อกุมภาพันธ์ มาในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ที่สู้กับเจ้าบอสอะไรสักอย่างอ่ะต้องไปหาดูตอนที่ผมทำคลิป เดือนกุมภาพันธ์ อีเวนต์เยอะซะเหลือเกินเยอะจนแบบเอ๊ะอันนี้เราได้มาจากอีเวนต์ไหนนะอันนั้นเราได้มาจากอีเวนต์ไหนนะ เกมนี้เนอะ เล่นกันเพลินๆครับสนุกสนานกันไป เป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินเวลามากนะครับ ตอนนี้ผมโดนน้องชายป้ายยาอีกเกมหนึ่งแล้ว อยากเล่นมากเพราะว่าภาพมันสวยมากเล่นคล้ายๆกับเกมนี้เลยครับ ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือไม่มีเวลาเล่นเลย ถ้าจะเล่นก็คือแบบ อ่า สัปดาห์หนึ่งลงคลิปหนึ่ง ลงจนคนลืมแน่ๆนะครับ เอ้ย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  ตัวอะไรมา แต่ถึงแม้ว่าเขาจะอัพแพทไปแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่าผมก็ยังติดใจกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่ดีนะครับ เหตุการณ์ที่ว่าก็คือ ถ้ามีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนะครับ วิ่งเข้าอยู่ในแมปนี้นะ ไม่ว่าจะแมปอะไรก็ตาม และโดนซอมบี้ตบตายใช่ไหม หลังจากที่ไอ้ซอมบี้พวกนั้นตบผู้รอดชีวิตตายแล้ว มันก็จะวิ่งมาหาเราทันทีนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่แฟร์นะ ทั้งที่เราก็เดินอยู่เฉยๆของเรานะครับ หลบหลีกอย่างดี แต่สุดท้ายซอมบี้มันก็รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของแมปอยู่ดีนะครับ อย่างแมปที่เราได้เล่นกันในช่วงนี้ก็คือเป็นแมปหิมะนะ แล้วช่วงนี้ที่เราเจอผู้รอดชีวิตบ่อยเพราะว่าคนหันกลับมาเล่นเกมนี้กันเยอะ เนื่องจากว่ามีการอัปเดตที่ดีที่สุดในปีนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือมีการอัปเดตทั้งแมปใหม่เข้ามานะครับ นอกจากแมปใหม่แล้วก็จะมี อ่า การปรับนะครับ ทั้งการคราฟอาวุธใหม่ที่ไม่ใหม่นะ เอ๊ะ ยังไง อ่า ไอประโยคที่ว่าใหม่ไม่ใหม่ที่ไม่ใหม่ก็คืออะไร ก็คือมันมีอยู่ในเกมอยู่แล้ว แต่เราไม่สามารถคราฟเองได้ แต่พอปรับแพทใหม่มานี้เราสามารถคราฟเองได้อย่างปืนพลุนะครับ แล้วก็ดาบไฟที่เราได้เห็นกันนะตอนนี้นะ ทำให้หลายๆคนกลับมาเล่นนะครับ ก็ในกลุ่มก็ค่อนข้างคึกคืนดีเหมือนกันนะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าในกลุ่มเท่าไหร่นะครับ ไปสิงอยู่กลุ่มอื่นมากกว่า กลุ่มทำงานมากกว่านะ เออ ตอนนี้เราจัดการน้องหมาครบทุกตัวแล้วเนาะ จัดการครบก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่อีกแมปหนึ่งครับ ก็คือแมปหอกระจายสัญญาณ อย่าบอกนะว่าต้องไปสู้กับเจ้าสควิดอีกแล้วนะ แล้วเราไม่ได้เอาชุดสำรองมาไง คือผมรู้สึกเสียดายชุดอันนี้ เพราะว่าเป็นชุดที่แบบขัดเกลามา ผมกำลังจะไปที่ป่าเมืองหนาวไง แล้วเราก็ต้องรวม เขาเรียกว่าอะไรอะ รวมแต้มในการป้องกันหิมะจากชุดเราด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ต้องรวมให้ได้ถึง ยี่สิบสาม ป่ะ เกิน ยี่สิบสาม ถึงจะไปแมปแดงได้ ยี่สิบสาม หรือ สิบแปด ยี่สิบสาม มั้ง คือต้องกันหนาวได้ในระดับหนึ่งนะครับ กวาดล้างซอมบี้ โอเค ไม่ได้สู้กับบอส กวาดล้างซอมบี้ สิบ ตัวนะครับ สิบเอ็ด ตัวด้วยอะอ๋อผมเอาชุดสำรองมานี่ว่า เอาชุดสำรองใส่ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ เมื่อกี้ผมบอกไม่ได้ ไม่ได้เตรียมมาใช่ไหมอะ ไปหมดแล้วสมองสมองครับ ความจำ ของเต็มแล้วอะ อ่ะ ปะ ค่อยๆจัดการครับ รวมตัวนี้ด้วยไหม สิบเอ็ด ตัวนะ คือ อืม เรียบร้อย เอาปะ เอาไม้โอ๊กไปด้วยครับ มาแล้ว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  โหสี่ตัว แล้วตอนนี้เราใส่ชุดกันหนาวนะ เออทุกคนถ้าสมมติว่าชุดกันหนาวเลเวลหนึ่งอะ ชุดกันหนาวที่ เป็นชุดกันหนาวตัวแรกครับ ถ้ามันใกล้พังให้เก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปคือเราสามารถเก็บเอาไป craft ชุดกันหนาวชุดแจ็คเก็ตเลเวลสองได้นะ แต่ว่าถ้า คือจะบอกยังไงดีอะ ใช้ชุดเลเวลหนึ่งให้มันพังใกล้ๆพังก่อนแล้วเราค่อยไป craft นะมันจะแบบประหยัดมากทุกคนเชื่อผม เพราะว่าเราจะสามารถใช้ได้นานขึ้นไง นี่ไง เหลืออีกห้าตัวนะครับ ผมใช้วิธีในการวิ่งข้างอ่าวิ่งรอบๆนะ เพราะว่าถ้าเราวิ่งตรงเข้าไปข้างในผมว่ามันน่าจะมาเป็นฝูงใหญ่แล้วเราจะจัดการยาก เน้นเดินรอบๆดีกว่า กล่องใหม่มาแล้ว ไว้ค่อยเปิดครับ เผื่อได้ชุดนะ รอบที่แล้วเราได้กางเกง ชั้นในลาย งูเหลือมใช่ไหม หรือลายเสือดาว ถ้าผมใส่น่าจะเป็นงูเหลือม นี่เรียบร้อย อืม ไฟฉายไม่เก็บไม่ได้ใช้ เร็วๆ ให้มันอยู่ในระยะที่มันมองเห็น มันเห็นได้ยังไงวะ เห็นไหม เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแผ่นเหล็กครับ มันไม่ได้อยู่ตรง อ่า รั้วตะข่าย รั้วตะข่ายมันต้องเห็นข้างในอยู่แล้วไง แต่รั้วเหล็กมันเห็นได้ยังไงวะ เหลือกี่ตัว สองตัว เอามา ค่อยๆย่องมันไม่น่าจะเห็นนะครับ ฟัน นี่เนี่ย เอ้า ทำไมมันเข้าน้อย อ๋อ มันเป็นอาวุธธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าอาวุธไฟจะโจมตีพวกนี้เข้าน้อย แต่ถ้าเป็นอาวุธธรรมดาจะโจมตีพวกนี้เข้าเยอะ ตรงกันข้ามถ้าเป็นซอมบี้หิมะใช้อาวุธไฟจะโจมตีแรง แต่ว่าถ้าใช้อาวุธธรรมดาจะโจมตีเข้าน้อยอะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทำ quest ไปอีกเสร็จไปอีกหนึ่งนะ แต่ก็ยังเหลืออีก quest หนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็น quest อะไรในเมืองหิมะนะครับ เราก็จะถือโอกาสนี้ในการตามเก็บเศษผ้าของซอมบี้ด้วยนะ ตามเก็บเบอร์รี่ด้วยนะครับ เอาไว้ทำทิงเจอร์ ซึ่งทิงเจอร์เอาไว้ คลายหนาวได้ระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรากินบลูเบอร์รี่ไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้ช่วยอะไร เพิ่มเลือดหรือเปล่า นิดนึงมั้ง นะครับ อืม พื้นที่เก็บน้อยนะ เผลอๆของเต็มก่อน อีก quest หนึ่งอยู่ที่ ป่าเชิงเขานะครับ ไป ตัวอุ้ยคันนี้เท่ว่ะคาโมเหรอคาโบ เฮ้ยคันนี้เท่เป็นหิมะเลย เอ่อเฮ้ยมาไม้เดี๋ยวกดดูโฆษณาครับ ไปลุย สุนัขดูเหมือนเหนื่อย แค่นี้ก็เก่งมากแล้วนะช่วยจัดการซอมบี้ให้ทั้งสองแมป เช่นเคยนะครับทุกคนก็คือเราจะเน้น เขาเรียกว่าอะไรย่องไปตีทางด้านหลังนะ จะได้ประหยัดอาวุธด้วยครับเฮ้ยนี่ไงเจตสกี อ๋อขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มาช่วยบอกกันนะครับว่าเจตสกียังอยู่ quest นี้คือค้นเครื่องจักรสามอันอ่า แล้วถ้าเราไม่มี quest เราจะเจอไหม น่าจะเจอมั้ง โอเคยังอยู่ก็ดีครับดีกว่าหายไปเลยแสดงว่ารถสิบล้อก็คงยังอยู่แต่น้องหมานี่สิน้องหมาผมยังไม่เจอเลยถ้าเจอก็ดีจะดีมากนะเพราะอะไรเพราะว่าผมมี quest ตามหาน้องหมานะครับ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มลำห้วยแหละเพราะว่าฟาร์มลำห้วยมันมีแน่ๆอยู่แล้วไง แล้วก็บังเกอร์อัลฟาชั้นสามนะครับหมดปกติ ส่วนหมดยากก็ชั้นสามอีกเช่นเคยแต่ว่าต้องไปสู้กับบอสเจ้าบอสนะครับ อ่าถึงจะไปปล้นบ้านได้เนาะ และเทอร์ไมน์ สะสมไว้เยอะๆครับเพราะว่าเอาไป craft เป็นอาวุธได้ แล้วก็ดาบไฟครั้งหนึ่งนี่ใช้ได้นานมากเลยนะในแบบนี้นะครับถ้าใช้วิธีในการย่องไปทางด้านหลัง นะ ปัญหาของด่านนี้คืออะไรรู้ไหม หมูป่าเดินรอบ map เลย <laughs> ทั้งหมูป่านะครับทั้งเจ้าอ้วน เดินกันแบบ ไม่ให้เราหลบไม่ให้เราหนีได้เลย แต่เข้าใจได้ เพราะว่าเกมมันก็คือต้องการให้เราแบบชุดแตกอะนะ เราก็จะตายไวพอตายไวเสื้อพังกระเป๋าตกอะไรแบบนี้ครับ เกมมันต้องการให้เราเติมเงินแต่ซึ่ง เราก็เติมอยู่ดี <laughs> ไปถึงผมนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเติมเอาอะไรดี แต่นั้นตอนนี้ก็คือยังไม่ใช้ยังไม่เติมครับเล่นไปก่อน ค่อยเติมเมื่อถึงเวลาจำเป็นจริงๆแล้วกันตามอีเวนต์ต่างๆนะครับ ถ้ามีชุดสวยจริงๆก็ค่อยเติมนะ อย่างชุดตัดอ้อยที่ผมอยากได้แต่ยังไม่ได้นะครับหรืออย่างชุดนี้เหมือนกันชุดนี้ผมก็อยากได้แต่ว่าตอนนั้น ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเติมดีไหมแล้วอยู่ๆก็มีผู้สนับสนุนใจดีช่วยเติมมาให้สองร้อยก็เลยผมก็เลยเติมไปแค่สามสิบเก้าบาทรวมกันก็เป็นสองร้อยสามสิบเก้านะครับ ได้ชุดนี้มา แฮปปี้มากบอกเลย อ่าเจอเจ็ตสกีอีกหนึ่งอันอันนี้น่าจะเป็นตัวลากเจ็ตสกีหมายถึงว่า มันเป็นตัวที่เชื่อมต่อกันนะ ไปต่อไปต่อ ตึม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  อ่าค่อยๆย่องไปนะครับ ไม่ค่อยอยากสู้กับเจ้าหมูป่าเท่าไหร่ คือถ้าหมูป่าเราสู้เราจะได้เนื้อใช่ไหมกับหนัง แต่หนังเราไปเอาตรงอื่นก็ได้ไง จะได้ประหยัดอาวุธนะครับ เราเน้นแร่อึ๊ะอึ๊ะ เนี่ยมันมาอีกแล้วนะเห็นไหม เดี๋ยวพอมันวิ่งไอ้พวกนั้นนะ ตบไอ้ ไอ้ผู้รอดชีวิตตายนะ สักพักมันจะวิ่งมาหาเราครับ เราเก็บตัววิ่งออกนอกแมป บอกเลย เดี๋ยวแต่ว่าพอเราวิ่งออกนอกแมปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะกลับไปยืนณจุดเดิมของมันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ศพผู้รอดชีวิตก็ยังอยู่นะ เนี่ยมาแล้ว มาแล้วใช่ไหม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนี่ไงเห็นไหม ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงแบบตรงไหนของแมปมัน มันก็จะตามเราถูกอยู่ดีครับ โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปใหม่ อืม โผล่มาบาร์เลยอีเวนต์ตอนนี้ ถ้าเราไปอีเวนต์นั้นน่ะ เราวิ่งข้ามโลกเลยนะ เสียพลังงานในการเดินทางเยอะมากนะ แล้วเดี๋ยวนี้หมอพลังจิตเพิ่มแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเองด้วยนะ พลังงานฟื้นฟูอ่ะ เพิ่มน้อยมาก หรือเขาอยากให้เราแบบว่าพัก พักสายตาในการเล่นเกมนี้หรือเปล่า เพราะเขาก็น่าจะรู้อยู่ว่าการเล่นเกมนี้มันใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างนานนะครับ ตอนหนึ่งครั้งในการเล่นผมก็ปาเข้าไปชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะ ก็อย่าอย่าแปลกใจถ้าผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปมือใหม่สักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าแค่ ไอ ดี หลักก็หมดเวลาแล้ว <laughs> เอ่อ ตรงนี้ตัวอะไร ตรงนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดา ดาบไฟฟันทีเดียวเห็นปะ เหลือเลือดนิดเดียวแล้วก็เอาคบเพลิงครับ เป็นการประหยัดอาวุธไปในตัวนะ ใช้แบบนี้ได้ทั้งสองแมปนะครับ ในป่าหิมะ แต่ว่าเจ้าตัวอ้วน ผมไม่ไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเลือดมันเยอะยกเว้นจำเป็นครับ ส่วนแร่บ็อกไซด์ก็ คือมันต้องใช้อะไรนะในการคราฟอะ อลูมิเนียมแผ่นใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอากระป๋องสีย่อยก่อน เพราะว่ามันก็ได้แผ่นอลูมิเนียมแผ่นเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะไม่เก็บพวกกาว เทปกาวอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าในกล่องที่ถิ่นฐานผมมีประมาณ พันสองร้อยแล้วอะแล้วที่บ้านอีกอะ รู้สึกว่าเก็บไปมันก็จะรก แล้วในกระเป๋าวิเศษอีกนะครับ สะสมมาตั้งเยอะนะ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่แบบ ทำไมผมถึงมีเยอะมากๆใช่ไหม เราได้จากการเก็บเองด้วย สองก็คือได้จากถิ่นฐานด้วย ถิ่นฐานมันแจกทุกวันรายวันแจกเยอะนะทุกคน ยิ่งถ้าเราแบบชนะ การสำรวจมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้ ของมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ใช่ป่ะ ใช่สิ โอเค แมปนี้สำรวจหมดหรือยัง ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเรา ไม่เก็บบล็อกทรายอยากได้นะ แต่กว่าจะย่อย กว่าจะหลอมได้ใช้ไม้เยอะมากๆทุกคน ไม้ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะ ไป ไปอีก map หนึ่งครับ อันนี้บอสเราสู้ไปเจ็ดนะ ขาดอีก ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกแปดเนาะ ถึงจะไปสู้กับบอสได้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราก็สู้กับเจ้านี่ก่อนแล้วกัน ลืมไปแล้วเนี่ยว่าสู้กับบอสยังไง <laughs> แต่บอสไม่ยากนะ บอสไม่ยากอย่างที่คิด ตอนนั้นที่เราสู้เราใช้ปืนในนั้น ปืนเผาผลาญสู้ใช่ไหม ปืนเผาผลาญแล้วมีกี่กระบอกอะต้องไปเช็คที่บ้าน สุนัขเหนื่อยแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเกมก่อนเออ มาที่นี่ต้องใช้ชุดขัดเกลานะครับ เพราะว่ามัน มันหนาวมากขึ้นนะ ดีนะว่าเดี๋ยวนี้มันมีสเกลแล้วนะ สเกลที่บอกอยู่ว่าเราหนาวไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้แล้วนะครับ ไป ค่อยๆไป ค่อยๆเล่นกันไปนะ โอเค แต่ว่าคลิปนี้แล้วก็ quest ที่ผ่านมาทำให้เราทราบว่าเจ็ตสกียังอยู่นะ รถถังยังอยู่นะครับ อุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าน้องหมานี่สิผมยังไม่เจอเลยอะ แต่หลายคน confirm แล้วนะว่าน้องหมามี โอเค ถ้าคลิปนี้เจอน้องหมาก็จะ ตอบโจทย์นะครับ ในการตามหาของผม เกี่ยวกับ map พวกนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิป เกี่ยวกับนี้บ้างนะครับ หมายถึงว่าเกี่ยวกับโซนหิมะบ้าง แล้วก็อาจจะไปทำคลิป การศูนย์ขนส่งเช่นเคยนะ ห้วยป่าเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปหลายๆที่ในการที่จะเอามาอัปเกรดบ้านของเรานะครับ รวมทั้งคลิปการปล้นด้วยนะ อ่า นี่ไงรถถัง โอเค รถถังยังอยู่เช่นเคยนะครับ ยังเป็นรถถังคันใหญ่เช่นเคย ถ้าเราเจอรถถังแบบนี้แสดงว่าเราอาจจะเจอเฟืองนะทุกคน อ่าจริงด้วยนี่ไง ได้ปืนด้วยครับหนึ่งกระบอกแล้วก็เฟือง เอา เอาแทนอะไรดี นี่ป่ะ โอเค เฮ้ย หมูป่ามา หนีก่อน นี่ซอมบี้ มาจาก มันเห็นเรายังไงวะ มันเห็นเราได้ยังไง ตัวอะไร มาอีกแล้วนะ เดินมาแล้วนะ เดินมาแล้ว หมูป่าเดิน เฮ้ย อืม หนีก่อนครับ เห็นป่ะ ดาบไฟมันฟันไม่ค่อยเข้าครับ มันต้องให้มันวิ่งชนอะไรสักอย่างอะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปก่อนดีกว่า <laughs> ช่วยด้วย หมูป่าตาม ไปครับ เข้าแมปใหม่ เมื่อกี้เกือบโดนหมูป่า หมูป่าควิดตาย ยังไม่หมดครับ เราต้องเปิดกล่อง แต่จริงๆกล่องในนี้มัน ถ้าเมื่อก่อนมันมีระเบิด ซี โฟร์ drop ด้วยนะ เมื่อกี้ผมก็ลืมดูว่ามันมีระเบิด ซี โฟร์ drop หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเช็คอีกรอบได้นะครับ ตอนนี้เราก็เก็บเศษผ้าไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราต้องเอาไปทำเป็นชุดกันหนาวนะ ตอนนี้เรามีแค่ตัวเดียวเองนะ ที่เราใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นชุดกันหนาวที่เป็นเลเวลสองนะ อืม แล้วผ้าพวกนี้กว่าจะไปทำเป็นม้วนได้ก็ใช้ระยะเวลาในการเย็บปักถักร้อยอีกพักใหญ่นะครับ ดีนะว่าของส่วนใหญ่ที่บ้านเราเป็นระบบ เขาเรียกระบบอะไรอะ ระบบออระบบ automatic ใช่ไหม ทิ้งผ้าไว้เดี๋ยวผ้ามันเย็บเองแบบเนี้ย ทิ้งไม้ไว้เดี๋ยวไม้มันเลื่อยเองนะครับ ทิ้งหินไว้เดี๋ยวหินมัน ไอ้นั่นเองเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุบเป็นแผ่นเองอะไรก็ว่าไปนะ จีระไนเอง หรือเครื่องทุบแผ่นเหล็กนะครับ เครื่องทำตะปูเดี๋ยวมันก็ทำเองเหมือนกัน <laughs> ดีดีดี ชีวิตจริงวางไว้บนโต๊ะมันทำให้ไหม มันไม่มีใครทำให้นะ เราต้องทำเองนะ แต่ในเกมก็คือดีครับ วางไว้มันก็ผลิตออกมาได้เองเลย ถือว่าเป็นความสะดวกสบายในเกมนะ มีของอีกไหมอะ ผมว่าผมเก็บแค่กล่องดีกว่า มีของอะไร อืม เอาแร่เทอร์ไมน์ครับ ค่อยๆเก็บไปนะทุกคน ไปถึงผมด้วยนะ ผมก็ค่อยๆเก็บไปครับ เฮ้ย เฮ้ย แมปนี้กล่องเยอะเหมือนกันนะ ติดอยู่อย่างเดียวก็คือซอมบี้ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมูป่าเยอะเกิน แล้วก็เจ้าตัวอ้วนก็เดินลาดตระเวนด้วยนะครับ ความหนาวก็หนาวเกินเหตุ แต่ดีแล้วล่ะ มันก็จะได้มีความยากแล้วก็มีความท้าทายให้กับผู้เล่นทั้งหน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่าด้วยนะครับ มาใช้ชีวิตในการเป็นผู้รอดชีวิตในเกมนี้กันดีกว่านะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ วันนี้เราก็ฟาร์มกันได้แบบเต็มที่แล้ว แล้วก็พิสูจน์แล้วว่า ของพวกนี้ยังอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีรถถังนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาตามหาน้องหมากันด้วยนะ อาจจะไปตามหาที่แมปนี้บ้าง แมปอื่นบ้างก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับ แบบนี้กล่องเยอะเหมือนกันนะ แต่ต้องระแวง มัน มันเก็บไประแวงไปอะทุกคน เพราะว่ามันมี หมูป่าวิ่งด้วย แล้วก็มีซอมบี้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบไปที่เท่านี้แล้วกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย